ให้กับอาจารย์นง ที่จะประกาศข่าวคริสตจักร
ในนามของคริสตจักรบางนายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะก็วันนี้เรามีเพื่อนเพื่อนที่มาเยี่ยมเยียนเราหลายคนมีนั่งอยู่กับคุณทอมนะคะก็ยินดีต้อนรับ On behalf of Bangna Baptist we would like to welcome you นะคะแล้วก็มีคุณสุพรนะคะซึ่งเป็นมัคคนายกจากคริสตจักรมัติจิตหลังสวนค่ะ ก็มาเยี่ยมเยียนเรานะคะคุณสุพรก็ได้พาคุณหญิงและลูกเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกอยู่แถวพระประแดงนะคะมาเยี่ยมเยียนเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณยายของน้องหนูดีด้วยค่ะนะคะ แล้วก็น้องหนูดีด้วยนะคะน้องหนูดีมาร่วม soccer camp กับเราเมื่อเดือนเมษายนนะคะยิงประตูได้หลายประตูเลยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบ่ายวันนี้เราไม่มีเอ่อ ซ้อมฟุตบอลนะคะของทีมเด็กๆว่าวันนี้ก็โค้ชติดธุระแล้วก็เด็กๆก็จากทางสวนอ้อยไม่ได้มาด้วยนะคะก็สำหรับวันเสาร์เราก็ยังมีกิจกรรมเด็กสอนเด็กอยู่นะคะก็แล้วก็ในเดือนหน้าเราจะมีค่ายครอบครัวของเด็กๆในโครงการแล้วก็ ผู้ปกครองในโครงการเข้าใจว่าคงจะไปที่ใกล้ๆอย่างเช่นที่พัทยา ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่พัฒนาเด็กของมูลนิธิ Compassion ซึ่งเราก็จะจัด เป็นเป็นเป็นค่ายนะคะก็ที่จะให้เด็กๆกับครอบครัวกับพ่อแม่เนี่ยได้ไปกับเด็กในโครงการด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก็ฝากพี่น้องไว้ในคำอธิษฐานค่ะตอนนี้พี่พี่แจนมาคนเดียวนะ พี่แจนมาคนเดียวนึกว่าจะมาสองคนนะคะแต่มาคนเดียว แล้วเราก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานนะคะค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ